แต่ทีมเรามีเจียบารูเมนอยู่เจียบารูเมน
ใครวะ
ผมก็ไม่รู้จักนะพี่ผมอ่านชื่อไปนะ อ่านอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ
มามา
มานะเอาแท้นะ
แพ้นะ
Hello, what's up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 ? เดี๋ยวทีมนี้จะเงียบเลย เอามาอยู่มาอยู่นะ เจ็ดเจ็ดเคเจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปหนึ่ง
Dizzy's up. I'm out.
เฮ้ย วันมิดวันมิด กลาง
Last player standing.
สวยครับพี่
And you're done.
One enemy remaining.
ตัวนี้จากกลางตัวนี้จากกลางพี่
Spike down A.
แปดมาดิแล้วพี่กูของขึ้นแล้วดิ
มาดิ
Let's go.
สัตว์
เฮีย
พี่กูได้วอร์มแล้วไง เหี้ยแล้ว
รู้มือว่ะปาล์ม
สัตว์ รอมอครับผม เหี้ยเลยครับ
นี่ปาล์มเขาหมั่นเคี้ยว
ไม่เคยกลัวนะเหลือตัวเดียวก็ไม่กลัวนะ
ถูกครับถูกครับถูกครับ
ปาล์มไม่มีคนอยู่กับมึงเลยเหรอ
แบบ รำคาญเสียงผมมั้ง
Their star girl is scheming.
คือจริงๆกูไว้ใจมึงอยู่คนเดียวมากกว่านะกูแบบ
Eyes up.
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่กล้าทิ้งไอ้พวกสามตัวนี้ว่ะ กูดูกลางนะ
ได้เลยพี่ผมเป้าบีให้ ไอ้นี่ออยมันชอบตุ๋ยนะพี่ระวังนะ การ
มาสโมกมิดไว้ป่ะ
Up and away.
Reloading.
Saw you, Mosh.
Reloading.
มิดปาล์ม
โอเคครับ ใช้มิดใช้มิดใช้มิด ไปวันละหนึ่งนี่ไอ้เหี้ย มาดิแล้วเจ็ตกูของขึ้นแล้วด้วย ว้า โซวาโลโซวาโลใส่ มันซื้อปืน กันมาด้วยเหรอไอ้พวกนี้
One enemy remaining.
ลาโลลาโลลาโล
Spike planted.
น่าจะอยู่ในไซน์นะ โอ้ยเฮีย โลแล้วยิงหัวด้วยดิ
My buddy's defusing.
ขึ้นจัดอ่ะ
ยิงแบบนี้ใครจะไปเล่นด้วยเหรอพี่ชายอ๋อ
Wingman for the win!
มันอยู่ที่มันลูกซ้อมครับพวกนี้ไอ้ปามันรู้ดี
อ๋อลูกสาวอ๋อ
They're usually distracted once I reveal them. Make sure you take advantage.
ไอ้ปาล์มแล้วกูถือพีรูดอ่ะมึงว่าไง
โอ้โห โอ้ย
<laughs> เป็นเหี้ยเลย
ไม่รู้พี่ถือพิรุธ
เมื่อกี้ใครแม่งด่าเก็ตโกะนูบไอ้สัตว์มึงเข้ามาดูตานี้เลยนะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ มึงยังไม่เจอไงเฮียพี่กูยังไม่ตื่นไง ไอ้สัตว์ แล้วพวกมึงเป็นเฮียอะไรชอบแพ็กกันอยู่สามตรงนั้นนะมันมีอะไรวะ บีเหรอพี่
ดี
บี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 
Dizzy's up top. Dizzy's down. Blow him up, Mosh.
เจ็ตมาแล้วนะ เจ็ตอยู่ในซ้ายนะ
โอเค บนมิดบนมิดบนมิด แล้วคมจาก ยังไม่ได้แบบเฮียเลยตายห่า
Go get him, buddy.
Spike planted.
Just shot my wingman.
โอ้ยคมนะพี่ แต่ใครโอ้ยคม
Nice. I'm out.
วันนี้ใส่ตายแล้ว ใส่ตายแล้ว
กู้กู้กู้
One enemy remaining.
โอ้โห
กี้ใครแม่งด่าเก๊กโกะนูบไอ้สัตว์กูของขึ้นเลย เหี้ย
ขึ้นเลยพี่กูขึ้นเลย กูว่าขึ้นเลย
แล้วคนไทยด้วยกันด้วยดิทีมเดียวกันด้วยดิ เดี๋ยวกูขึ้นเลย
Yeah. OP skin, guys.
แล้วน้อง
I have.
พี่โอ๋ก็มีนะ
Do I have a drop? Thanks.
They better try something else.
I have
อะไรวะปืนกูมีอะไรอ้าวหายได้ไอ้เหี้ย
หาย
สโมกไม่ถึงเนาะ
ตามดูมิด
ได้ครับ
Golden Thrash is ready. Up you go.
จับ
Dizzy Mosh Pit.
มาเหี้ยมามาแล้วตัดมา
มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เฮ้ยในไซส์แล้วพี่
Multiple enemies A.
มาดิ
Get him, wingman.
มาดิวะ
Spike planted.
เฮ้ยชิดซ้าย
Saw you, little homie.
Last player standing.
Back site ตัว
One enemy remaining.
ตัวนี้ back site พี่
Backside, backside, backside.
แบ็คซ้าย
Backside, backside, backside.
ผ่านนะ
Half, half, half.
Half, half.
สโมกให้เลย มาหุ้ย
Nice one. Take my OP, bro.
โปหรือเปล่า
โปหรือเปล่า
Clutch.
I think he flew off the map, man.
โอพี
I'm not even kidding.
โอพี
โปหรือเปล่า
ออฟ ออฟพีเลยพี่
โปหรือเปล่าวะปาล์ม
นี่ของขึ้นแล้วดิ พี่กูของขึ้นแล้วดิ90ไม่มีตายด้วย
โปหรือเปล่าไอ้ปาล์มไอ้เหี้ยมึงเล่นกับโปปะเนี่ย
โอหรือเปล่าวะน้า ข้างๆเหรอ
<laughs> ไอ้ปาล์มปะเนี่ย
Stay here, stay here, stay.
See nothing.
Saw you, Mosh.
ตัวตรง โอ้ย1B กับกลางสองครับ 1B กลางสอง
B, B, B.
มันยิงหัวแม่น
Careful mid.
โอ้ย40
ยังฉุนเลยเนี่ย
Cage triggered.
Think you can save. Yeah, my bro, you can save.
ถึงกูอีกปะ เนี่ย
Can me, can me, can me.
โดนไป หนีอะไรไอ้ลูกชาย
It's okay, bro, you can save.
Caught one.
It's okay, it's okay.
They found my wire.
Brother is being.
พวกนี้คมนะ
Can someone buy me, please?
คนมันคมอะ ปืนอะไรก็คม
จริงครับ บวกหนึ่งครับ
เสียงเอนะ
Dizzy's up. Someone's there. Blow him up, Mosh.
หน้าเลยโน
Get out of my way.
เฮ้ย กูคิดยังไงอ่ะ
My ult's ready.
มีปืนผมอยู่ไหม
Spike down A. One enemy remaining.
What?
Last player standing.
Who broke the door? Back side, back side, back side.
Back side, back side.
Spike planted.
He's rapping, rapping behind you.
There's my buddy.
Clutch.
Sorry, I'm sorry. I'm so sorry.
I got your backs.
I'm so sorry.
Just, you know, from the front.
Oh,
Sorry, I'm just kid.
และไอ้เหี้ยเจ็ตมันดูกลางอย่างไงวะนะกลางไหลมายิงกูได้ เฉย
Sorry, I'm sorry. I'm 7 years old. I'm sorry.
Ah,
Come on, little homies.
Yeah,
Let's get it.
Confused. 7.
Yeah.
You don't sound 7.
50 jet.
Mosh pit.
Like I never left.
Dizzy's up top. Somebody's there.
ทูมิดทูมิดทูมิด
Finished.
ตอนนี้ยิงไม่มาเลยเหรอวะ
สโมกหลอกปะวะ
มีโอกาสเฮ้ยไม่น่าหรอกน่าจะหลอก
Enemy spotted.
ไม่หลอก
Hey, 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 what y'all waiting, bro?
30 seconds left. One enemy remaining.
เกโกะเล่นฉลาดจัดเลยวะ
จริงครับบวกหนึ่งนะ
Need a drop.
That can you buy?
Hello, chat, can you buy?
Thank you.
Thank you.
โดน ไม่บายให้เขาโดนนะ
ตามปะ ดูบีด้วย
ได้ครับไม่ค่อยมาเบื่อ คือว่ามันบีจากกลาง คะแนน
Enemy spotted mid.
You want to play? Let's play.
Up you go. Someone's there.
โอ้โห มาดิ พี่กูของขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ยทีมที่นี่มันบุกอะไรกันเป็นหรือเปล่ามันไปอยู่ไหนกันหมดวะ
Spike planted.
บีปะ
ฝั่งบี
Don't go from
สวยเฮ้ยยังไม่ได้ยิงใครเลยวะ
Everyone hiding.
Saw you, Mosh.
หรือว่า
One enemy remaining.
Wingman's on defuse.
ไม่ยากนี่หว่าปาล์ม
นี่ครับ
โอ้โห
Rash is ready.
แอตตาเมื่อกี้หลอนไปแล้วมั้งเจอกูพีกอะ
แต่ตอนนี้ผมดูยากยากนะ
I can't see them yet, but I can feel them getting ready.
โอ้โหไปยิงกับตาเมื่อกี้หมดแล้ว
บีไหมบีไหมกูดูบี เอ้ยปาล์มไอตัวแม่นมันมาชอบมากลางอยากวัดไหมไม่งั้นกูไปเอามันนะ
ได้เลยพี่จัดแต่ตอนนี้ผมไม่เหลือความมั่นใจแล้ว
ไปแล้ว กูเอง วาง
แบบพี่อะไร
เฮ้ย
มันคม
ให้ตัวอื่นมาวะ
ผมเอาให้
Grounded. Enemy spotted A.
ยอน
อยู่ไหนกันหมดอะ
No peeking.
โอ้โหมันวิ่งไปนู่นแล้วเหรอที่นี่ออนไวจัด ไม่มีเก็บเสียงอะไรทั้งนั้น
Drop in a smoke.
ไม่มีเออยู่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรไม่โดนเลยว่าตานี้เออ
ไม่มีสมาธินะกูว่าน่าจะติดกินข้าว มีสมาธิดูออก ของกูตั้งแต่เริ่มกลางตาที่เราบอกกูโฟกัสหน่อยก็เอาเลยนะว่าปะ
จริงครับ
Spike planted.
แล้วผมตั้งแต่เริ่มตามนี้มันยังไม่ยิงใคร
แล้วเข้าจนปาก
One enemy remaining.
มาดิเฮีย การนี้ไม่ต้องยิงเยอะเลย หรือเรียกไงว่าไม่ต้องทำเฮียอะไรเลย
วาโล
ว่าปาร์ตี้อ่ะ
วาโลเคยจ้างกูไปวัดปาร์ตี้อยู่หนึ่งไปงานแข่ง
Reloading.
กูเรียกไป30,000หายจ้อยเลยวะ
He says their bullets tickle.
Could I have a drop?
แต่มันทำหลายอย่างอะ ขึ้นไปเล่นเกมด้วย
แล้ววัดปาร์ตี้กระทบไหล่คนดัง เฮ้ยก็แค่แรงแคทไม่กดถึงตกใจอะไรกันนะ
You are divided.
อืม จังหวะไม่ดีเหลืออะไร
Away.
ถือสโมกตาย
Spike planted.
Blow 'em up, Mosh.
อาจจะทั้งบุก
Go, go.
Wingman's defusing.
One enemy remaining. There.
ขนาดนี้ต้องทำอะไร
Everybody thank Wingman. Come on, let's hear it.
เฮ้ย
Echo, my ace.
I'm just kid, bro.
Sorry.
I'm 7. Okay, I'm sorry.
Inside
You're not in your face, bro. Fuck you saying, right?
Okay. Okay, I'm sorry, bro. Sorry. Can you shoot me, bro? Okay. You can apologize, bro.
I'm actually gonna mute this fella, bro.
Andale.
Okay.
มีอโพโลใจด้วย เตะตัวเลสอโพโลใจเลยอะ
มันไม่มาบีเลยว่ะ
เฮ้ย
เอาไอ้ปาล์ม
Get out of my way.
มันกับกูเหลืออะไรวะ
Enemy spotted A.
เกมแม่ง อย่าไม่ได้เล่น
Dizzy's up. Dizzy at Mosh Pit.
Spike down A.
พี่กูคมมาก
Cállate.
วายพี่กูคมมากไอ้สัตว์
Last player standing.
I'm out. Go get him, buddy.
จากการมึง
One tower, one main.
Yeah. Look at tower first.
One enemy remaining.
Tower, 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 tower.
Tower,
หลบหลบ
You have ult.
ว้าวมาดิวะ
Sorry bro, I'm just kidding. I'm sorry bro.
Fuck off.
Last round before the switch.
Just aim a bit higher. That's all. Shut the fuck up.
Use it.
Okay, bro, okay.
Can you drop me someone?
I'm 55 years old, okay?
Stop. Just shut up.
Okay, shut fuck up. I'm just quiet.
Bro, I'm going to nut on you, bro. Stop it.
Okay. ตามน้องเอามาหน่อยน้องกลางอ่ะ
ผมไม่เอาแล้วพี่ท้อละ
Nowhere to run!
นี่ไงกูมาแล้วไอ้เหี้ยมาดิสัสมาดิเหี้ย
One enemy remaining.
No peeking.
Switching sides.
Pero like, why can't we just hug it out?
มาดิวะ
Pinche Radianite.
ไอ้เหี้ยแล้วเราบุกเลยปาล์ม
โหรออะไรอะพี่
ไอ้ปาล์ม
ผมไม่ต้องหวังตอนนี้ไม่ต้องหวังอะไรกับผมนะตอนเนี้ย
ยิงอยู่สองคนนะมึงว่าไง
ใช่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ยิงเลยแล้วตายอย่างเดียวด้วย
มิกดูอยู่ปะเนี่ยมิก
ดูอยู่พี่
ไอ้เพื่อนคนไทยตาที่แล้วทำพี่ของขึ้นเลยดิ
แล้วเพื่อนผมมันของเป็นอะไรอ่ะของหลุดเลย
ไอ้แต่เมื่อกี้ยิงมันเลยแต่ตอนนี้ไม่ยิงเลย
อันนี้เป็นร่างอะไรเปล่า
สวัสดีตอนครับพี่สวัสดีครับ
ร่างพะแนงแล้วเปล่า
ร่างพะแนงเนื้อ
Dropping.
Enemy spotted A.
แม่งเจอร่างพะแนงเนื้อแล้ว
Enemy spotted mid.
ไม่ได้กับมึงหรอก
Grounded.
Reload. Enemy spotted A.
Spike planted.
Die.
Security, security.
แฟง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 
Down.
โอ้ทูเลยทูแฟงทูแฟง
Two flank, two flank, both flank, both flank.
วันเวปะ
Camera taken out.
เฮ้ยมันสะบัดโดนหัวกูอีก
Gecko, reload, reload. Yeah, one bullet. Take the gun, I want the sheriff. Oh, no, please, please, please.
Last player standing.
Oh!
I'm sorry.
Don't pick, don't pick, don't pick.
One enemy remaining.
You win, you win. No time, no time.
You forget. I always play high stakes.
Life worth saving.
มีอาร์เซนอลอะไรด้วยเกี่ยวอะไรกับอาร์เซนอล
คนไทยปะเนี่ย มีคนไทยไหมครับ
No.
อ๋อไม่มีพี่
Where you from? Where you from, bro? Where now? Where you from?
คุณกับพี่นะทำหญิงนะไอ้สัตว์
I'm from Korean, bro.
Oh wow.
Someone is B.
Spike carrier's down. I got the spike.
Spike down B.
เวทมีเวทมีเวทมี
Bro, bro, bro.
Wingman's planting.
Bro, I'm fall.
Spike planted. Thanks, Wing. Saw you, Mosh.
One enemy remaining.
Three souls. My old friend.
I got you. I got you. Dizzy's up top.
นี่ไงที่กูขอมึงเถอะไอ้สัตว์แม่งไม่ได้ยิงใครเขาเลย
Match point.
Gecko, Gecko, Vandal skin Gecko.
What?
Vandal, Vandal.
Okay, bro.
Can someone buy me, please?
แต่พี่กูฝรั่งด้วยดิมา เพื่อนไปเอหมดเลย
ดีครับผมสวัสดีครับอุ้ย match point แล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ตอนนี้เราเอาจัด ไม่ใช่เรานะ
Away.
เพราะเหมือนจะไม่มีผม อยู่ในนั้น
อุ้ย
Spike down B.
เราพี่ไปแล้ววะ
Take
เกม อ่ะ ร้องไห้ว่ะ บนบนบนเนี่ยบนเนี่ยบนเนี่ย
เอ้ยแพ้ตาหนึ่งหรือเปล่าแพ้ตาหนึ่งหรือเปล่าอยากเล่นวะ
One enemy remaining.
Cage triggered.
ขาดจัดเลย เหมือนแมตช์อันนี้เลยเหมือนแมตช์T1กับ EDG เลยอะวันนี้ <laughs> พี่ครับทำไมผม
ข้าง
ทำ
30 seconds left.
บวก10 damage ถึงไม่ค่อยต่างจากออกบวก4นะครับฮะ ผมทำนูปูบวก10มา
อันนี้เขาเล่นแหลกหรือเปล่า
ออกบวก4เลยครับ
I have retrieved the spike.
ผมไม่รู้ว่าคืออะไร
มาถึง PUBG เหรอครับถ้าปืน PUBG มันปืนมันไม่ได้แรงนะครับ
10 seconds left.
แค่ได้ skin สวยเลยครับ
Last player standing.
ว้าว
Attackers win.
โอ้ยคิวโห เฮ้ย เกมไอ้เหี้ย